สวัสดีค่ะวันนี้เรามีโอกาสพิเศษในการมาสัมภาษณ์ประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาซึ่งทุกคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตาคุ้นหน้ากันแล้วบ้างนะคะ มาพบกับนายคุณานนท์ปรีชาหรือที่ทุกคนจะรู้จักกันในนามพี่บิวค่ะค่ะพี่บิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากให้พี่บิวแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับกับผมนายคุณอนนท์ปรีชานะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อบิวเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
ค่ะพี่บิวในส่วนของการดำรงตำแหน่งประธานสภานักศึกษาค่ะมันส่งผลกับการบริหารจัดการเวลาระหว่างการเรียนและหน้าที่ภายในองค์กรยังไงบ้างคะ
ถ้าถามว่าส่งผลไหมต้องยอมรับเลยครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยที่เรา control เวลาไม่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะส่งผลเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะในส่วนของการเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะแต่เมื่อเราได้เข้ามาทำงานสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะมีประสบการณ์แล้วว่าเราจะ
อืม
control เวลาของเรายังไงเหมือนถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเราจะมีกิจกรรมในช่วงไหนเราก็จะดำเนินการจัดการงานที่เป็นภาระงานของการเรียนนะครับให้เสร็จสิ้นก่อนเพื่อที่ตอนที่ไปทำกิจกรรมเนี่ยมันจะได้ไม่ส่งผลเยอะกับการเรียนครับ
ค่ะในส่วนของการทำงานในครั้งนี้ค่ะ พี่บิวได้เจอความท้าทายอะไรบ้างไหมคะแล้วก็รับมือกับความท้าทายนั้นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของความท้าทายถ้าพูดถึงในส่วนของสภานักศึกษานะครับจะเป็นงานที่จะต้องคอยติดตามตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลการดำเนินกิจกรรมของทั้งองค์การนักศึกษาสโมสรนักศึกษาซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ยากนะครับในการที่เราจะไปตรวจสอบคนอื่นเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราไม่ผิดเพราะฉะนั้นแล้วการทำงานที่ท้าทายที่สุดของสภานักศึกษาคือต้องปฏิบัติงานให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดซึ่ง
อืม
มันก็เป็นไปได้ยากนะครับการทำงานมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้างอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดต่างหากครับ
ค่ะพี่บิวแล้วก็ในส่วนของทัศนคติพี่บิวคิดว่าทัศนคติแบบไหนที่ สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นผู้นำที่ดีค่ะ
สำหรับพี่การเป็นผู้นำที่ดีก็ สอดคล้องกับคำว่าการเป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะครับ
อืม
การเป็นผู้นำไม่ใช่เราสักแต่ว่าเราจะนำแต่เราต้องตามให้เป็นด้วยเพราะถ้าหากว่าเราคิดแค่ว่าเราเป็นผู้นำเนี่ยเราก็จะไม่รับฟังผู้อื่นเพราะฉะนั้นแล้วผู้นำที่ดีควรเป็นคนที่หนึ่งต้องรับฟังผู้อื่นสองต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีและสามต้องเป็นผู้ที่สามารถตามผู้อื่นได้ในบริบทที่เราต้องเป็นผู้ตามครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่บิวอยากฝากหรือว่าอยากแนะนำอะไรให้น้องๆนักศึกษาที่ สนใจอยากจะมีบริบทใน สภาในองค์กรเนี่ยค่ะแต่กำลังลังเลอยู่มีสิ่งที่อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะฝากไหมคะ
ถ้าพูดถึงสิ่งที่อยากแนะนำเนาะก็ย้อนกลับไปตอนที่เป็นพี่แล้วกันเนาะพี่ก็เริ่มต้นจากการเนี่ยเป็นเด็กไม่รู้แล้วก็ลังเลเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันจะมีอยู่หลักคิดข้อหนึ่งที่มีรุ่นพี่คนหนึ่งเคยบอกแล้วก็เป็นหลักคิดที่พี่ยึดติดตัวมาตลอดเลยข้อแรกคือ การเรียนรู้เนี่ยจะสอนให้คนมีงานทำแต่กิจกรรมจะสอนให้คนทำงานเป็น
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องจริงๆ ตั้งแต่พี่เข้ามาทำงานเนี่ยหลายๆอย่างเป็นงานที่ไม่มีในการเรียนรู้
อืม
แต่เราสามารถมาเรียนรู้ได้จากการทำกิจกรรม เช่น หนังสือราชการ การประสานงานนู่นนี่นั่น ซึ่งแน่นอนว่าหากเราจะรอจากการเรียนรู้ก็อาจจะได้ แต่เราก็อาจจะได้ไม่ทั้งหมด เนื่องด้วยการเข้ามาทำงานเนี่ยเราได้ลองทำงานจริงนะครับ และอีกข้อหนึ่งที่เป็นหลักคิดที่พี่ยึดคิดไว้ตลอดคือ อย่ารอโอกาสที่จะลงมือทำแต่เราเนี่ยต้องลงมือทำเพื่อสร้างโอกาส เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอนะครับ ใครที่กำลังลังเลก็ ลองคิดกับตัวเองดูว่าเราเนี่ยเหมาะสมหรือยังถ้าเราเหมาะสมแล้วเรามีความฝันเราอยากจะทำก็ลองลงมือทำอย่ารอที่จะมีโอกาส แต่ว่าจงทำเพื่อที่จะสร้างโอกาสครับ
นี่คือบทสัมภาษณ์ที่ได้แรงบันดาลใจจากประธานสภานักศึกษานะคะ ซึ่งเราได้เห็นถึงมุมมองการจัดการเวลาทัศนคติและวิธีการรับมือกับความท้าทายต่างๆค่ะ ที่ จะนำ ให้นักศึกษาที่ต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ยนำไปเป็นแนวทางได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้ให้ โอกาสมาให้ความรู้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆค่ะ